ดีค่ะ วันนี้หอมจะมาทำ กับข้าวนะคะ กับข้าวจานเดียวอาหารจานเดียวนะคะ ผัดพริกหมูพริกไทยดำนะคะ หอมได้ซื้อแบบเป็นซองมานะคะ นี่ค่ะ หอมก็จะลองทำดูนะคะว่าจะอร่อยไหมเพราะว่าหอมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้ค่ะ หอมก็เลยจะมาทำนะคะ อาหารจานเดียวนะคะ มาดูส่วนผสมของหอมนะว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีหมูติดมันนะคะ หอมชอบกินหมูติดมันหอมว่าไม่กินหมูล้วนๆนะคะ ก็มี พริกไทยดำ ผัดพริกไทยดำซองหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ หอมก็ หาเท่าที่หาได้นะคะ เพราะว่า ร้านไทยเขาไม่มีผักนะคะ ผักไม่มาเพราะว่าเขาปิดนะคะ ผักไม่มาก็เลยไม่ได้กินผักนะ ก็หอมจะทำไข่ดาวด้วยนะคะ ไข่ดาวไข่หนึ่งใบ หัวหอมใหญ่แล้วก็อันนี้เป็นพริกไทยดำที่หอมซื้อมาแบบสดแล้วหอมก็แช่แข็งไว้เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ก็ พริก ปาปริก้านะคะ สดนะคะ เพราะว่าหอมไปหาซื้อแบบแช่แข็งไม่มีก็เลยได้แบบสดมาแล้วก็ ใบหอมนะคะ ที่หอมปลูกไว้หอมก็มาเด็ดมาสี่ก้านนะคะ เดี๋ยวหอมขอเจียวไข่ก่อนนะคะ หอมมีน้ำมันอยู่ใน กระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็ จะ ทอดไข่ดาวก่อนนะคะ น้ำมันยังไม่ร้อนเลยไม่เป็นไรใส่ไปเลย หิวค่ะหิว ประมาณนี้ไข่ดาวหอมพอละ ประมาณนี้ โอ้ย แล้วหอมก็จะผัดหมูนะคะ ผัดหมูให้สุกก่อน ทีนี้หอมก็จะมาใส่น้ำผัดพริกไทยดำนะคะ กลิ่นชวนเลย แล้วหอมก็จะมาใส่ผักนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ นึกว่าจะไม่เยอะเยอะอยู่นะ ตัดหอมใส่ แล้วมันมีซองเล็กๆ อันนี้มันเป็นอะไรนะ อันนี้มันเป็นพริกเพิ่มความจัดจ้านเขาบอก ก็ใส่ลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวหอมตักเสิร์ฟเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ซื้อแบบนี้ก็ง่ายดีเนาะ อยู่ต่างประเทศอยากกินอะไรก็ได้กินเนาะ เห็นไหมคะ หอมเปิดพัดลมดูดควัน เพราะว่ากลิ่นมันหึงนะ กลิ่นหอมไม่ได้กลิ่นหึง หมูผัดพริกไทยดำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มามาค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหอมอีกแล้วค่ะ หอมผัดลองผัดแบบว่าซื้อแบบเป็นซองมาได้ค่ะ ผัดหมูพริกไทยดำนะคะ หอมไม่ได้เติมอะไรนะคะ ว่าจะอร่อยไหมหอมทำจานเดียวนะ กับข้าวจานเดียวนะ เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วหอมก็มีข้าวกับไข่ดาว มาค่ะมากินนำกันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมนำเด้อค่ะ เพราะว่าแฟนเพิ่นบอกว่าเพิ่นกินอาหารเช้าแล้วเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นบ่กินอันนี้ข้าวเที่ยงหอมเด้อค่ะมื้อนี้หอมก็หยุดเด้อค่ะ พี่วิไล พี่ไก่ไอ้ป่าไก่พี่จิตพี่น้อยน้องน้อยพี่โอพี่นัทพี่นั่น พี่หลายๆคนพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกทั่วอีสานทั่วเอเชียไม่กินข้าวกับหอมแล้วค่ะ มาค่ะ แซ่บๆ หอมนึกว่าตาสิ ยากบ่ยากเด้อค่ะง่ายๆ หอมกินบ่เบิดดอกคาบเดียวเนี่ย มากินนำกันเด้อค่ะ หอมมีไข่ดาวนำ หอมกินแล้วหอมก็สิไปเฮ็ดไอ้พายระบาระเบิดอะนะ แฟนเพิ่นอยากกินพายเพิ่นบ่กินข้าวเพิ่นสิรอกินอาหาร ไออาหารว่างนะขนม ถามว่าพอดีบ่พอดีค่ะ เพราะว่า หอมบ่กินรสจัดนะบ่กินเค็มบ่กินแบบเผ็ดกินอยู่ กินเค็มหลายก็บ่ดีเนาะ แซ่บ มาเลยค่ะ บ่ต้องเติมหยังเลยค่ะซองเดียวจบในซองนะแซ่บ แซ่บแซ่บ หอมเจอผัดชามันนำหอมเสผัดชานะ ผัดชาทะเลนะ มาเลยค่ะแซ่บแซ่บ ช่วงนี้มีหยังให้กินเด้อค่ะ เดี๋ยวหอมจะกินพริกไทย แซ่บ <coughs> เผ็ด เพิ่นบ่อยู่ซื่อเด้เพิ่นเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮ็ดอยู่ตลอด หอมก็สำบายไป แซ่บจับ ถ้าผู้ใดอยากเติมซอสเติมหยังก็เติมได้เด้อเพราะว่าหอมกินรสชาติแบบนี้พอดีเลยแซ่บ แล้วนี่หอมก็จะไปเฮ็ดกินแลง ยังแซ่บเลย พากันซื้อเฮ็ดกินเด้อค่ะ รสชาติพอดีเลยแซ่บ Älskling,
Mm.
Får jag vatten sen? Tack.
ให้เพิ่นเอาน้ำมาให้ แซ่บแซ่บเลยค่ะ แซ่บแซ่บ กินสิคุ้มกินเบิดมันสิแบบว่าค่ะเนาะ แฟนเพิ่นซื้อเครื่องกรองน้ำแนวไอ้เป็นอันนี้มันเป็นกรองน้ำนะ เวลานี่ก็เอาน้ำใส่เท่านี้นั่นบ่เปิดน้ำเย็นใส่แล้วก็กรอง มันก็ลงมาข้างล่าง บ่ไหวแล้ว อิ่มแล้วเบิดเกลี้ยงเลย หอมก็สิไปแล้วเด้อค่ะ <coughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมเด้อค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนดูแลรักษาสุขภาพเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ